ห้าสิบจุดสอง ไม่เท่าเดิมเลยไม่ผอมเลยอ่ะ แต่วันนี้เรามาดูของแขกนะคะ แบบ สามสิบเก้าบาทอะแบบโอ้โหเนี่ยสามสิบเก้าบาทอะไม่ต้องไปเสียร้อยหกสิบเลย
สัปเหร่อ สัปเหร่อได้รถสัปเหร่อร้อยหก
สับเปลือร้อยหกสิบนะคะ
อ๋อโอ้โหแต่
นี่ไม่รู้สารีบแบบมาแซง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 มาแบบเราจะมาดูรอบ
นี่มีโกวาวเหรอวะ
สิบโมงห้าสิบมันไม่ทันอ่ะเอานี่เก็บก่อน
ฮะ มีโกวาวไหมนะ
ฮะ
โกวาวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยมาก ถือถือกล้องให้หน่อยดิ